ชีวิตมุกดานรินทร์รักอยู่ตัวคนเดียวที่ญี่ปุ่น มุกดานรินทร์รักนางเอกชื่อดัง มุกดาได้เผยชีวิตก่อนมาเป็นนักแสดงที่ไทย คนอาจจะมองว่ามุกดามาอยู่ตรงนี้แบบง่ายๆ แต่จริงๆมันไม่ง่าย มุกผ่านสเต็ปอะไรมาเยอะมากในชีวิต ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เข้ามาเป็นนางเอกเลย เส้นทางของมุกไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มุกเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ 15 ปี ช่วงอายุ 16-18 มุกแทบไม่ได้มีอะไรเลย กว่าจะมาอยู่กับช่อง 7 มุกไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมา 3 ปี เพื่อเป็นนางแบบแลกเปลี่ยน บังเอิญตอนนั้นทางญี่ปุ่นเข้ามาแคสหานางแบบ เราก็แคสและจับพลัดจับผลูได้กับทางโน้น ไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นโดยใช้ชื่อว่านรินทร์ ชีวิตจริงถูกเมาส์ว่าหยิ่ง ใช่ค่ะ จริงๆเรื่องนี้มุกโดนว่าเยอะมาก จำได้ว่าโดนมาตั้งแต่เรียนม.ต้น เพราะมุกเป็นคนหน้านิ่ง นิ่งไม่พอหน้าดุด้วย บวกกับจริงๆเป็นคนไม่กล้าคุยกับใครก่อน เข้าหาคนไม่เก่ง ไม่รู้ว่าต้องพูดคุยยังไงกับใคร ตอนไปอยู่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง 3 เดือนแรกเหมือนเป็นช่วงทดลองงาน ชีวิตเราตอนนั้นสบายมาก มีความสุข นี่แหละชีวิตในฝัน เพราะเขาให้บินไปไปกลับกลับ เดือนหนึ่งไปอยู่แค่1อาทิตย์ ซึ่งตอนนั้นเรามีล่าม มีงบสำหรับทุกอย่าง มีทีมงานตามดูแล คอยประกบตลอดเวลา ระหว่างนั้นเลยไม่ได้รู้สึกถึงความยากลำบากเท่าไหร่ แต่พอไปอยู่จริงเท่านั้นแหละ มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนคอยไปไหนมาไหนด้วย ไม่มีคนคอยช่วยเคลียร์ปัญหา ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ หรือเราทำไม่ได้ กลายเป็นว่าเราเจอเต็มๆ เดือนแรกที่เราต้องไปอยู่ด้วยตัวเองนั้น ก็คือตอนที่จุกที่สุด แต่ละเดือนคุณใช้เงินประมาณเท่าไหร่ อย่างต่ำก็ประมาณ 150,000 แค่ค่าเช่าบ้านก็ประมาณ 80,000 อะไรทำให้นึกอยากกลับไทย สิ่งที่เขาบอกหนูตั้งแต่แรกก่อนที่หนูจะไปที่นู่นก็คือ หน้าหนูมันไปได้กับนิตยสารญี่ปุ่นนะ แต่ถ้าอยากจะดังคุณต้องอยู่ที่นี่10 ปี หรือถ้าอย่างเร็วที่สุดเลยก็คือ6 ปี ถึงจะเริ่มมีผลงานออกทีวีหรือรายการต่างๆ แล้วหลังจากนั้นคุณก็อยู่ยาว แต่ที่สำคัญคือคุณต้องให้เวลากับมัน แต่ก็นั่นแหละ ตอนนั้นด้วยความที่เรายังเด็ก ส่วนหนึ่งเราก็กลัวการไปทำงานที่นู่น ในฐานะคนไทย มันให้ความรู้สึกเหมือนเขา การไปทำงานที่นู่น ในฐานะคนไทย มันให้ความรู้สึกเหมือนขาเรามันลอยอยู่ เวลา6 ปีที่เขาพูดมันอาจจะจริงก็ได้ แต่อีกใจหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ตกเป็นข่าวกับเจชนาทิพย์ เราเป็นแค่พี่น้องที่ไปถ่ายรายการด้วยกัน ไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะ